สวัสดีนะครับ EP นี้ผมพาทุกท่านมาเช็คอินที่ ไร่รวยรินนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ วังน้ำเขียว นะครับ เป็น ลานจุดกลางเต็นท์ครับ ตรงนี้เป็นลานมะม่วงครับ เป็นลานมะม่วง จุดที่ 50 นะ ข้อดีของลานนี้ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันเขาจะร่มนะนี่ เราต้องนึกถึงบรรยากาศตอนกลางวันนะครับ แต่ว่า ถ้า เรามีเต็นท์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีลานตัวเลือกให้เราเลือกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลานลำไยครับ ลำไย แล้วลงไปด้านล่างครับ เป็น เรียกได้ว่าเป็นจุด VIP นะครับ ก็คือลานมะขามป้อมครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ที่จุดชมวิวก่อน ลานลำไยนะครับ มาดูลาน มะม่วงอีกครั้งนะครับ นะครับ จะร่มอย่างนี้นะ แล้ววิว ที่จะได้ของลานมะม่วงนะครับ นี่ก็จะบนๆ เป็นวิวบนๆอย่างนี้นะครับ สวยงามแล้วก็ร่มนะครับ อากาศร้อนก็พักได้ แต่ว่าถ้าเป็น ลานที่ไม่มีต้นไม้ ผมก็แนะนำให้มา ค่ำๆหน่อยนะครับบ่าย 3 โมง 4 โมงนี้ นะครับ เพราะว่ากลางวันก็จะแดด ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ด้านล่างเป็นห้องน้ำด้านบนเป็นจุดชมวิวครับ พามาชมจุดชมวิว ครับ นี่ครับจุดชมวิว ช่วงนี้ช่วงเดือนที่ผมมานี่เดือน ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ บรรยากาศ หนาวใช้ได้เลยครับกลางคืนก็มีลมนะ เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างให้ดูนะครับนี่ครับ มุมกว้างของจุดชมวิวนะครับ นี่ 360 นะครับ ตรงนู้นเห็นไหมครับ ตรงนู้นลาน มะม่วง ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือลานลำไยครับ ลานลำไย ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพ มีโอกาสผมแนะนำให้แวะมานะครับ ลานที่ผมแนะนำก็คือมีลานลำไย แล้วลานมะม่วง แล้วก็มะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมพาเดินลงไปชมนะครับ มา ตามผมมาเลยครับ ถ้าจะมาเดินทางมาในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันอื่นๆนะครับ ควรจองก่อนล่วงหน้านะครับ เข้าไปในเพจได้ มาก่อนมาสัก ช่วงเที่ยงมาถึงช่วงเที่ยงอย่างนี้ครับ ถึงเราจะ จองลาน หรือว่าจะเป็นลานลำไยลานมะม่วงหรือว่าลานมะขามป้อมนะครับ เราจะไม่ได้แบบว่า ตำแหน่งหมายเลขจุดกางเต็นท์นะครับ เราต้องมาแบบ มาเรียกมาจองเอาหน้างานนะครับ เผื่อมาบางทีแล้วจุดที่เรา ต้องการที่จะกางเต็นท์มันไม่ว่างอย่างนี้นะครับ เรามาช้าก็ต้องกางจุดอื่นนะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้มา สัก เที่ยงประมาณเที่ยงดีครับ เพราะว่า 11 โมงนี้เขาเช็คเอาท์ออกแล้วนะครับ เราจะได้แบบว่า จุดกางเต็นท์ที่เราต้องการครับ มา อันนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็นลาน VIP นะครับ ก็คือ ลานมะขามป้อมครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวปิด จะโดนป้ายทะเบียนรถ นี่ไง นี่ครับ ลานมะขามป้อม ลานมะขามป้อมจะได้วิวแบบนี้นะครับ นี่ เริ่มตั้งแต่จุด 58 59 60 จะอยู่ด้านบนนะครับ จุด VIP นะครับ มุมรอบๆประมาณนี้นะครับ นี่ เดินทางมาได้นะครับ ห้องน้ำ ลานมะขามป้อม จะอยู่ตรงนี้ครับ นี้งดใช้เสียงนะครับ ตั้งแต่เวลา 22:30 น. ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำ แล้วมีจุดล้างถ้วยด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดินกลับครับ เดินกลับ เดินกลับขึ้นไปก็จะเป็นเนินครับ ก็จะเป็นเนินแบบนี้ครับ ก็ข้อมูลก็สามารถดูในคลิปอื่นๆก็มีนะครับ นี่ครับ แต่ผมแนะนำนะ แนะนำเลย ถ้าชอบร่มๆก็นั่นแหละครับ ลานมะม่วงนะครับ วิวสวยครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ว่าผมจะพาเช็คอินที่ไหน พาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ